เรื่องนี้มันจำเป็นต้องต้องติดคุกกันห้าปีเลยเหรอครับ มันจำเป็นต้องถึงคดีเป็นคดีอาญาตามมาตราสองแปดเจ็ดน้องก็โดนดำเนินคดีเหรอครับแค่เด็กพยายามหาหามีช่องทางในการที่จะหารายได้
คือในมุมของเขาเขาก็คือคนทำมาหากินคนหนึ่งอะ
ตูนไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยาก อาจจะเป็นมาเพราะว่าวัฒนธรรมเราเหรอ ที่ด้วยความเป็นไทยอ่ะ ต้องไม่พูดถึงเรื่องเพศ ไม่ ต้องมีความอ่อนน้อม ต้องไม่เซ็กซี่ เข้าใจ feel ไหมเออ ตูนว่ามันโบราณอ่ะ มันคร่ำครึอ่ะ
เป็นงานวิจัยนะครับจากอเมริกานะครับอันนี้เขียนว่า more porn less sex assault แปลว่าอัตราหนังโป๊ที่สูงขึ้น ทำให้อัตราการกรณีคดีทางเพศลดลง ฉะนั้นในวันนี้เราเราต้องเราต้องมามามารื้อขบวนการกฎหมายนิดนึงนะครับว่าว่าสิ่งที่ทำอยู่วันนี้เนี่ยมัน มันมันล้าหลังทำให้ประเทศมันล้าหลังลงหรือว่ามันมันไปข้างหน้านะครับเราควรจะเปลี่ยนจากไม่ผิดกฎหมายเป็นการควบคุมดีกว่าหรือไม่ ผมว่าเราต้องมาทบทวนตรงนี้ไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยผิดกฎหมายเห็นผมเห็นรองโฆษกตำรวจออกมาพูดเมื่อวานนี้บอกว่าอะไรนะเออน้องจะมารู้สึกผิดภายหลัง เป็นเยาวชนไทยต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คุณมีสิทธิ์อะไรมาวิจารณ์เยาวชนไทย ก็เป็นแหล่งช่องทางในการทำงานของเขาอ่ะ ก็มันเป็นร่างกายของเขาอ่ะ รัฐธรรมนูญก็เขียนอยู่เนี่ยมามาตราที่ผมบอกเนี่ยมาตรายี่สิบแปดเนี่ยบุคคลย่อมมีสิทธิในเสรีภาพในร่างกายอ่ะ
มนุษย์ทุกคนอ่ะมันล้วนเคยช่วยตัวเองด้วยกันทั้งนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเรากระทำโดยที่ไม่ได้รบกวนใครไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้ไปทำในที่ที่มัน สาธารณะ ที่จะอนาจารมันก็คือ เรื่องธรรมชาติของมนุษย์
สำหรับตูนอะคือตูนใช้ คือตูนเป็นคนที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศไง เพราะฉะนั้นการที่ซื้อ sex toy ในในที่ต่างประเทศอะเป็นเรื่องปกติ เข้าใจไหมเออ
อืม
การที่จะซื้อ sex toy ในไทยอะมันเป็นเรื่องยากยากตูนก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เออ ไทยยากแต่ต่างประเทศต่างประเทศเสือกง่าย อ่ารัฐบาลเนี่ย หาเงินกับเรื่องของ อ่ะ มาเป็นเรื่องแบบต้นๆเหมือนกันจากพัทยา แต่พูดว่าเรื่อง sex toy ผิดกฎหมาย มันเป็นทุกอย่างมันย้อนแย้งหมด
มีอีกนะครับหนังโป๊เชิงทางแพทย์นะครับเพื่อนผมครับ เอ่อมีลูกไม่ได้นะครับเอ่อโดยธรรมชาติต้องมาทำกิฟต์ ทำกิฟต์ผู้ชายเวลาทำกิฟต์เนี่ยมันก็ต้องเอาอะไรดูดอสุจิดูดน้ำเชื้อออกมาใช่ไหมครับผมถามนะครับว่าโรงพยาบาลทั้งหมดที่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เขาจะดูดน้ำเชื้อผู้ชายให้ผู้ชายเนี่ยดูหนังโป๊หรือเปล่าครับตำรวจไปจับหมดเลยไหมครับทุกโรงพยาบาลเนี่ยที่มีผมว่ามีหนังโป๊หมดนะครับมีเป็นสิบสิบแผ่นเลยครับทำไมคุณไม่ไปจับอ่ะ ทำไมคุณเลือกจับเฉพาะน้องไข่เน่าที่เป็นกระแส
เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของความสุข หรือเติมเต็มความสุขในการ masturbation กับตัวเองได้ และเราจะไม่เรียกแค่ว่า masturbation หรือว่าสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองแล้ว เราจะเรียกคำใหม่ว่าเป็น self pleasuring ก็คือการทำให้มีความสุขความพึงพอใจด้วยตัวเองนะครับ เช่นหนึ่ง อาจจะใช้อย่างอาจอย่างอื่นมาช่วย เช่นสื่อนะครับ เช่นหนังเอยรูปเอยนะ เราเรียกเป็น erotica นะครับ หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆ ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ สองนะครับ การช่วยตัวเองโดยการที่เราดูคนอื่น ก็เป็น telesex นะครับ การเปิดกล้องวิดีโอคอลคนอื่น ก็เป็นการอยู่ห่างไกลโควิดถูกไหมครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะเพิ่มความสุขทางเพศได้มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็สามก็คือเรื่องของ sex toy อันนี้นะครับผมว่าอาจจะถึงยุคในปัจจุบันที่เราอาจจะนำสิ่งเหล่านี้นำมาใช้ในการมีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้น และ sex toy ปัจจุบันนะหรือแม้ทั้งสื่อพวกหนังก็ตามเนี่ยมันยังติดในเรื่องของข้อกฎหมายเท่านั้นเองนะครับว่ากฎหมายยังมองว่าเป็นสิ่งลามกอนาจารเป็นของต้องห้ามนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเจอสิ่งเหล่านี้เราถ้าเราปรับมุมมองใหม่ เช่นมันเป็นสิ่งซึ่งทำให้เรามีความสุขทางเพศกระตุ้นความสุขของเรา แล้วก็ใช้เพื่อของเราเองเนี่ยมันก็ไม่ผิดอะไร แต่ของหมอเองในทัศนะที่หมอเป็นแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศนะครับ เรื่องของเซ็กส์ทอยยังเป็นสิ่งซึ่งมาใช้ในการบำบัดปัญหาทางเพศได้ด้วยนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนของสิ่งที่ใช้ในการรักษาได้ด้วย ฉะนั้นในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยเราจึงแนะนำว่านะครับ เรานำมาใช้ไปเถอะนะครับ